ข่าวเช้าช่วงนี้กลับมาติดตามมาตรการการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็มือปืนรับจ้างกันบ้างนะคะโดยฝ่ายความมั่นคงค่ะในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สนธิกำลังค่ะกวาดล้างทั้งสองกลุ่มเลยทั้งกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็มือปืนรับจ้างสามารถจับกุมผู้ต้องหานะคะพร้อมอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนจำนวนมากด้วยค่ะตำรวจภูธรภาค 8 ได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจกองบังคับการกองปราบปรามรวมไปถึงนะคะทหารจากมณฑลฐานบกที่ 41 กองทัพภาคที่ 4 แถลงผลการสนธิกำลังเปิดยุทธการปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงเช้ามืดวานนี้รวม 80 จุดในอำเภอปากพนังชะอวดทุ่งสงเชียนใหญ่นพิตำท่าศาลาร่อนพิบูลจุฬาภรณ์และอำเภอเมืองใช้กำลังเจ้าหน้าที่รวม 1,000 นายโดยสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งคดีอาวุธปืนและคดียาเสพติดรวมทั้งตรวจยึดอาวุธปืนสงคราม 35 กระบอกและกระสุนปืนอีกจำนวนมากการปูพรมกวาดล้างในครั้งนี้ก็ดำเนินการทั้งทางอากาศและก็ภาคพื้นดินด้วยนะคะโดยมีพื้นที่เป้าหมายสำคัญ 16 จุดเป็นบ้านพักของผู้มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลพลตำรวจตรีปวินพงศ์ศิรินทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 8 เปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาจังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดคดีอุกฉกรรจ์และคดีฆาตกรรมหลายคดีรวมถึงคดีสังหาร 4 ศพที่อำเภอเชียนใหญ่เจ้าหน้าที่จึงขยายผลโดยอาวุธปืนที่ได้ยึดได้จะนำไปตรวจพิสูจน์ว่าเกี่ยวพันกับคดีใดบ้าง
อาวุธปืนบางส่วนก็เป็นอาวุธปืนที่ผิดกฎหมาย บางส่วนก็มีทะเบียน แต่ทั้งหมดนี้จะต้องนำมาตรวจสอบ เพื่อให้ทราบว่ามีส่วนในการกระทำความผิดในคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ หรือในพื้นที่อื่นๆ ในภาค 8 หรือไม่ หากพบว่ามีกระบวนการเช่นนี้จะดำเนินคดีจนถึงที่สุด และขอยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการปราบปราม ผู้ที่มีอิทธิพลโดยการใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดใด หรือแม้กระทั่งการใช้อาวุธที่ร้ายแรงคืออาวุธสงคราม จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะดำเนินการขยายผล นอกจากจะขยายผลต่อเนื่องจากการที่เราจับกุมการฆาตกรรม4ศพที่ผ่านมาแล้วนะครับ ยังต่อเนื่องไปถึงคดีอื่นๆด้วย
ด้านพันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปรามกล่าวว่าการสนธิกำลังครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของคสช.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องการยับยั้งการก่อเหตุโดยหลังจากนี้จะสนธิกำลังเพื่อดำเนินการตรวจค้นกับทุกพื้นที่ต่อไป